เดี๋ยวจะกินลูกเล็กๆก่อนนะคะ เขาเอิ่นว่าอันนั้นหมากยางป่าเนาะจ้ะ ได้เป็นแบบนี้ อืม เมื่อกี้เปรี้ยวมาก อันนี้หวานอมเปรี้ยว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะ ทุกคนได้ผลไม้ป่ามาสู่กินเนาะจ้ะ บ้านไผเอิ้นว่าหยังแหน่หมากอันนี้ คือหมวยน่ะ เคยกินตอนอยู่ปหนึ่งค่ะ ทุกคน เคยกินแบบว่า เอ่อ ตอนนั้นหลังโรงเรียนเป็นป่าเนาะแล้วบัดนี้หมู่ไปปีนมาให้ชิมนะคะ เคยกินตั้งแต่ตอนเด็กน้อย แล้วก็บ่ได้กินอีกจักเทื่อค่ะ จำได้ว่ารสชาติน่ะ เขาจะออกเปรี้ยวอมหวาน อร่อยมาก ตอนเป็นเด็กแย่งกันกินนะคะ อร่อยมากๆ อันนี้น้องเอามาให้ น้องแบบว่าหูจักกันเนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้ขายผลไม้ป่าอยู่ เดี๋ยวลองชิมมึงเนาะจ้ะ รำลึกความหลัง เดี๋ยวจะกินลูกเล็กๆก่อนนะคะ เขาเอิ่นว่าอันนั้นหมากยางป่าเนาะจ้ะ แถวบ้านหมวยเนาะ อุบลเขาเอิ่นหมากยางป่า แต่ว่าแถวภาคภาคกลางบ่ฮู้ว่าเอิ่นว่าหยัง ยางเพิ่นจะหลายแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ ได้เป็นแบบนี้ หวานตามากทุกคน บ่มีพริกเกลือเนาะจ้ะ มาจ้ำ เดี๋ยวเอาลูกแบบว่าสุกๆแหน่จักหน่อย บักยางป่า เขาบอกว่า แถวอุบลนะจ๊ะ เอาเพิ่นจะเอาแบบว่า เอ่อ เครือ เครือของต้นยาง ไปต้ม ต้มเป็นน้ำ เอามากินเนาะจ้ะ เป็นยา ยาสมุนไพร ช่วยแก้แบบว่า หมวยไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร ภาษาอีสานเขาเอิ่นว่าโรคประดงอะจ้ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก ข้อ ข้อกระดูกอะไรเงี้ย ปวดข้อเนาะจ้ะ ประดง นี่จ้ะ หน่วยเพิ่นเป็นแบบนี้ อันนี้ยางเยอะมาก สมชื่อจริงๆค่ะทุกคน สมชื่อว่าบักยางอีหลี หมากยางป่า อืม เมื่อกี้เปรี้ยวมาก อันนี้หวานอมเปรี้ยว อืม แซ่บ อร่อยดี คล้ายๆ ส่วนตัวหมวยนะ คือจังบักม่วงจ้ะ บักม่วงหน่อยนะ ที่ว่า เขาเอาข้าวเหนียวยัดใส่นะจ๊ะ คือจังบักม่วงหน่อย อืม อร่อยดี ยางเพิ่นสิหลายแหน่จักหน่อยระวังนำเด้อจ้ะไผแบบว่าอันนี้ อืม ลูกนี้หวาน เขาต้องกลืนเม็ดไหมทุกคน มันก็เคยกินตั้งแต่เป็นเด็กน้อย จำได้ว่าตอนนั้นนะแซ่บแซ่บแย่งกันกิน ไม่ได้กินยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีอะทุกคนผลไม้ชนิดนี้ ไม่ได้เวอร์เด้ ตอนเป็นเด็กเนาะ ขนมรู้สึกว่าแบบ อร่อยมากๆ ขนม พวกแบบว่าน้ำอัดลมอิหยังสิจ้ะ รู้สึกว่ามันแซ่บ ตอนนี้แบบ คือจั่งก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่คือตอนแบบว่าเราเป็นเด็กน้อยแหม ตอนเด็กคือแบบ อร่อยมากๆ ยางหลายอีหลี สมชื่อจริงๆ บักยาง แต่ว่าถ้าเพิ่นสุกกว่านี้คือจั่งคือสิหวานกว่านี้จ้ะ อันนี้ก็คือแบบว่า สุกแหน่บ่สุกแหน่เนาะจ้ะ อืม อันนี้หวาน ลองกลืนเม็ดดู อันนี้ลูกไม่สุก บ่มไว้ อืม อันนี้หวาน อร่อย หวานหอม อืม ยางเยอะมาก ถ้ากินกับพริกเกลือเพิ่นเลยจ้ะ อันนี้กินซื่อๆกับสิ ถือกหน่วยแบบว่าหวานแน่บ่หวานแน่ทั้งหวานทั้งส้ม อืม มี เอฟ ซี เพิ่นแบบว่าคิดฮอดน้องเบลคิดฮอดมือปริศนาโควิดมันหลายแม่จ้ะมันก็เลยยังบ่ได้กล้ากลับบ้านเนาะจ้ะกลับไปกลัวแบบว่าเออเอาแบบ เป็นผู้นำพาโน่นนี่นั่นนะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวใจเย็นๆเด้อจ้ะจังได้ก็ต้องเมื่อหาแบบ มือปริศนาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจัดให้เนาะใจเย็นๆให้โควิดซาก่อน น้องเบลอยู่บ้านเพิ่นก็ขายของซอยแม่แหละจ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านขายของเนาะจ้ะ ข้าวทรงข้าวสาร นั่นสิ ขายเล็กๆน้อยๆนะคะ หน่วยนี่ นุ่มนิ่มเลยจ้ะ หอมดี อุ๊ย กล้องสั่นไหม อืม ถ้าหมวยกินแบบว่าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนหมวยก็ไม่รู้ว่าต้องกลืนเม็ดหรือไม่กลืนนะ แต่ว่าบักแง้วนะหูอยู่ว่ากลืนแต่ว่าเฮากับบ่กลืนนะจ๊ะ แต่ว่าหมักยางนี่กับ บ่หูนะบ่ได้กินยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปี มันจะมีหมากอีกหมากหนึ่งที่ว่าเป็นสีแดงๆนะทุกคน สมสม เออหมวยจำชื่อไม่ได้ เอามากินกับแจ่วตอนเป็นเด็กหน่อยอะแซ่บแซ่บคือกันจ้ะ ตอนเป็นเด็กอะชอบกินแบบว่า ของเปรี้ยวๆนะ โตขึ้นมาก็ กินได้อยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้มักปานใด โตขึ้นมาก็มักกินแต่ของหวาน <laughs> อีหยังหวานๆนี่ก็มักนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ผลไม้ป่า หมากยางป่าหรือว่าบักยางป่าเนาะจ้ะภาษาบ้านเฮา บ่ได้กินยี่สิบกว่าปี <laughs> คิดเบิ่งว่า <laughs> เหมือนแกเลยเนาะจ้ะ หมวยกะขอบคุณพี่ป้านาอาทุกๆท่านนะคะ ที่เขามารับชมคอมเมนต์ support ให้กำลังใจหมวยเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย